ฤดูฝนวนกลับมา ระดับน้ำสูงขึ้น เหมาะแก่การนำเรือขึ้นคานเพื่อซ่อมบำรุงส่วนที่ผุพัง เรียกว่าการขึ้นคานเรือ ทำให้คานเรือบ้านโรงน้ำแข็ง ตำบลท่าซุง อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี กลับมาคึกคักอีกครั้ง เพราะมีเรือน้อยใหญ่หลายลำ ที่ล่องแม่น้ำมาไกล เพื่อซ่อมแซมเรือกับช่างฝีมือดี ช่างอภิสิทธิ์ชูแก้วที่ตลอดชีวิตเกือบ 60 ปี คลุกคลีกับอาชีพขึ้นคานเรือ จนกลายเป็นผู้สืบทอดภูมิปัญญาต่อจากบรรพบุรุษในชุมชน การซ่อมแซมพาหนะเลี้ยงชีพ ให้กลับมาโลดแล่นบนสายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่างอภิสิทธิ์จะต้องรู้จักส่วนประกอบของเรือเป็นอย่างดี ให้ความสำคัญตั้งแต่การเลือกไม้มาซ่อมเรือ โดยจะต้องเลือกใช้ไม้เนื้อแข็ง เช่น ไม้สัก ไม้ตะเคียน ไม้เต็ง และต้องเป็นไม้เก่าเท่านั้น เพราะจะไม่ยืดหดตัวตามสภาพอากาศ แต่ก็เสี่ยงแตกหักง่าย เพราะไม้เก่ามียางน้อย หากใช้ไม้แผ่นใหญ่ ช่างจะต้องนำไปแช่น้ำให้ชุ่ม ก่อนนำไม้มาดัดให้โค้งด้วยการเป่าไฟ และทิ้งไว้ให้เย็น ถึงจะสามารถนำไม้มาเข้าเปลือกเรือได้
เราจะเข้ายังไงโค้งไงแล้วก็ เอาไม้หนุนเอาซีแคมเขาเรียกตัวสีปากกาตัวสีบีบ บีบแล้วก็เอาแก๊สลนเลย แต่ต้องก่อนจะลนต้องแช่น้ำก่อนนะไม้แล้วก็มาดัดเนี่ย แล้วก็ดัดไปเรื่อยเราไม่ต้องรีบครับดัดตามที่เราต้องการตามรูปเรือ แล้วก็ปล่อยให้มันเย็น แล้วก็ถึงจะแกะออกมาถ้าเราดัดเสร็จกำลังร้อนเราแกะออกมามันก็คืนตัวเข้าเหมือนเดิมแล้วก็เสียเวลาอย่างไม้เนี่ยไม้เก่าเนี่ยมันหมดยางแล้วถูกปะเราเอาแก๊สไปลนก็เหมือนเรา ไปทำ คือไปเผามันนะพูดง่ายๆอ่ะ เราก็ต้องเอามาน้ำเนี่ยให้มันชุ่มอยู่ข้างในก่อนเนื้อไม้เวลาดัดมันจะไม่หักมันจะไม่เปราะ มันก็จะไปตามที่เราต้องการได้
ในการซ่อมแซมเรือหนึ่งลำจะต้องอาศัยทักษะช่างหลายด้าน เพราะในการตอกหมันเพื่ออุดรอยต่อระหว่างแผ่นไม้ตามแนวเรือ จัดเป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความละเอียด และความชำนาญของช่างไกลลาดชูแก้ว ผู้เป็นน้องชายของช่างอภิสิทธิ์ ที่รับจ้างเป็นช่างตอกหมันมานานหลายสิบปี ซึ่งการตอกหมันจะต้องทำตอนเรือแห้งเท่านั้น หากไม้มีความชื้นจะตอกหมันไม่ติด ส่วนการผสมชันตอกหมันจะไม่มีสูตรตายตัว ช่างจะต้องผสมปูนแดง ผงเสน ชัน และน้ำมันยางให้เป็นเนื้อเดียวเหนียวกำลังดี หากส่วนผสมเหลวหรือเหนียวเกินไปก็จะใช้ไม่ได้ ด้วยภูมิปัญญาช่างโบราณยังคงเลือกใช้หมันธรรมชาติที่ได้จากการนำเปลือกต้นหมันไปฟันจนเป็นเส้นด้าย ตอกลงไปตลอดแนวเรือ หลังจากนั้นจะใช้ชันยาเรือที่มีส่วนผสมของปูนแดง ชันและน้ำมันยาง ทาทับบริเวณที่ตอกหมันอีกครั้ง เพื่ออุดรอยรั่วของเรือ ซึ่งชันยาเรือบนน้ำและใต้น้ำจะมีส่วนผสมของปูนแดงไม่เท่ากัน เพราะปูนแดงจะทำให้ส่วนผสมทั้งหมดจับตัวกันเป็นก้อน
คือถ้าชันใต้น้ำนี่เราจะแกะปูนหน่อย ไม่ให้ชันเน่าให้ชันแข็งตัวแต่ถ้าชันบนน้ำนี่เราจะต้องอ่อนปูนหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดอากาศร้อนอะไรมันจะแตกง่ายเสนที่ผู้เฒ่าแก่ก็บอกมาผสมเนี่ยเพื่อให้ไล่น้ำออกจาก ที่เราผสมนะออกจากแนวอะ เขาบอกกันมาอย่างนั้นนะแล้วก็สับแนวก่อนเอาสิวนะสิวต่อก็สับแนวก่อนเลย เสร็จแล้วก็เอาหมันยัด แล้วก็นั่นเนี่ยครับ ยัดแล้วก็ตอกแล้วเก็บแนวให้เรียบ พอเก็บแนวเรียบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะเลี้ยงน้ำมันยางไว้สักคืนหนึ่งให้น้ำมันยางมันแห้งจากแนว พอเราผสมชั้นยาแล้วมันจะเกาะดี กว่าที่เราไม่เลี้ยงแนว น้ำมันยางอะ
ไม้ทุกชนิดถ้าถึงน้ำมันยางอยู่ได้นาน ถ้าขาดน้ำมันยางเดี๋ยวไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นไม้สักไม้อะไรที่ราคาแพงหมด มันยางนี่เป็นตัวประสานที่ดีที่สุดผมบอกให้ เรือทุกลำขึ้นมาเนี่ยบอกไม่ฉีดน้ำมันยางเลยผมก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าหนึ่งมันรักษากงรักษาเนื้อไม้
ในอดีตชาวอุทัยธานี มีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำ ทั้งการอาศัยในเรือนแพ การใช้เรือเป็นพาหนะและประกอบอาชีพ ทำให้เกิดอาชีพขึ้นคานเรือในพื้นที่อย่างแพร่หลาย แตกต่างกับยุคปัจจุบันที่การใช้เรือลดน้อยลง และอาชีพนี้ก็เริ่มสูญหายไปจากลุ่มแม่น้ำสแกกรัง เหลือเพียงครอบครัวช่างอภิสิทธิ์ที่ยังคงสานต่อภูมิปัญญาการขึ้นคานเรือ คานเรือบ้านโรงน้ำแข็งในชุมชนบ้านโรงน้ำแข็งจังหวัดอุทัยธานี กลายเป็นคานเรือแหล่งสุดท้ายในลุ่มแม่น้ำสแกกรังค่ะ ซึ่งยังคงทำหน้าที่เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต สะท้อนวิถีชุมชนและอาชีพที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณค่ะ นนทพรชินวงศ์ ThaiPBS รายงาน